โอเคจากหน้าไพ่ คนคนนี้เขาเป็นคนที่ใจกว้างนะ ถ้าเกิดว่าคุณจะคุยกับใครหรืออะไรเงี้ยเขาค่อนข้าง open นะ เขา เขา open ก็จริง เขาใจดีก็จริง ถ้าเกิดว่าเขารู้ว่า อ๋อ คุณคุยกับคนอื่นอยู่หรืออะไรเงี้ย เขาจะมาอยู่กับตัวเองเงียบๆ แล้วก็คิดว่า เออ หรือว่าเรา หรือว่าเราจะเปิดโอกาสให้ตัวเองบ้าง เขาจะไม่ใช่คนที่หึงแบบไม่มีเหตุผล เขาจะค่อนข้างให้อภัยรับฟัง คนนี้แปลกนะคะ เขาจะไม่ได้หึงโหดนะ มีความเป็นผู้ใหญ่ระดับหนึ่ง นะ อืม แต่เขาจะเอาชนะคุณหรือคนอื่นๆด้วยการที่ take care ดูแลใส่ใจแล้วก็แอบส่องแอบมองอยู่ห่างๆ ถ้าเกิดว่าเขารู้ว่าคุณไปเปิดใจให้ใครแล้วเนี่ย อยู่ดีๆเขาจะมาเอาใจคุณมากเป็นพิเศษ มันไม่ใช่พลังงานของการหึงแบบ toxic อะ แต่มันจะเป็นการ เอาชนะด้วย ความเอาอกเอาใจ เออ แล้วคุณก็อาจจะตกหลุมตรงเนี้ย โดยที่เขาไม่ต้องหึงเลยอะเอ้ย แปลกแปลก เพิ่งอ่านเจอไพ่ประมาณนี้เนาะ อ่ะ ทีนี้ เราเห็นละ ทีนี้เราอยากรู้ว่าคุณอะจะโอเคกับสถานการณ์นี้ไหมอะเออ ถ้าเขาติดเพื่อนอะไรอย่างเงี้ย เออ แต่ก่อนอื่นขอไพ่ confirm ก่อนว่าเขาติดเพื่อนหรือว่าคนนั้นมันมากกว่าเพื่อน เออ มาลองดู
คลิปนี้มีต่อ EP ห้า หากใครอดใจรอไม่ไหวสามารถไปชมตัวเต็มได้ที่พี่ยู ช่อง Sherbae Tarot คำทำนายหมายเลข ห้าสิบหก หรือรอที่ TikTok ก็ได้นะคะ ไม่นานเกินรอค่ะ